สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าป้าลุง มื้อนี้อากาศสิขึ้นไปวัดบ้านหลักสามสิบห้าเนาะจ้า ไปกับหมู่พี่น้อง ไปเบิ่งเขาพรเนาะจ้า
นี่กูจะบอกเอื่อยนี่
ปีนี้น้องแพรก็อยู่มสามแล้วเนาะจ้า อี เอาเข้าไปอ่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้สิขึ้นมาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้อง แม่บุลลี่
แก่ไหม
ฮะ
แก่ไม่
ใช่ไหม
น่ะยังพอนะครับไม่เต็มโหลดค่ะ
ไม่ใช่เอ
ไม่ทั้งลุ่มแต่กันยังพอ
เออ คิดว่าได้ แสดงเลยเพิ่น
มีถ่ายอ่ะประจับก็ มียังลกลกก็ลกปะ นี่อันนี้มัน นี่เฮ้ยเขาแตก บอกเรามีแต่คน ฝากเลย นี่มันนำพาอีหน่อย ไก่แจ้ง
ฮะ
เห็นนะกู แฮวกูเห็นนะกู
เฮ้ยฮะ เห็นนี่นะ
บ่น่าเสือ ใส่พระจ้า ของแล้วยิ้มสิกู โอ้ยไอ้ทอง นั่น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  เนมไป
เห็นแล้ว
เฮ้ยเนมไปดูเปล่า เห็นแล้ว กูหอดชื่อ จะมาแล้วยิ้มสิกูเจอเลย
เออ
ป้าเฮ้ยเงิน
ขบวนฟ้อนขบวนฟ้อนนักเรียนมันอยู่อยู่ข้างหลัง
เงินเงินเงิน แพลว
แมวหญิงออกมาเด้อแมวหญิงเด้อ
พี่อยาให้นะก็จักใบ
เออทั้งยับมายับมา
กูชื่อดึกมากนี่ถ้าซอยมันดึงบ่เนาะ
ยับมา มามามาตั้งอยู่อันกุ๊กซ้ำสาพี่ เออและรถกกะกะ อยู่ทางกลาง เออ กลางฮัลโหล รถอยู่หน้านักเรียนเด้อ มันมันสัญญาณบ่ได้
คือเสียงอาจารย์ถาวรบ่
อันไม่พอยไปหน้า
นี่อาจารย์ถาวรยืนเตเลยอยู่
ไม่พอยไปทางห่น้า
บ เสียงยาคู อันนี้หันพุ่นมาคู่อยู่ทางหน้าพุ่น
อ่าเจ้าภาพผ่านไปเลี้ยนเลี้ยนแถวกันเด้อ ผ่านไปไม่ใช่ไม่ออกหนิงพอกทง มาทางหน้าอายับมายับมาตั้งแถวตั้งแถว เออทุงนี่ไปทางหลัง ทุงนี่ไปทางหลัง
เป็นแดดเด้
บักเบงอยู่ทางหน้า บักเบงอยู่ทางหน้าสองทาง ทุงทุงนี่อยู่ทางหลังจัว
ถึงเงินถึงหยัง
หัวเราอยากเป็นเศรษฐี โหด
เงินมองน้องแพ้วเงินขนาดกอง
ังๆใครอยากมีหนี้มีสินโหดังๆไสยะไสยะโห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 
ชื่อเลย เงินโป่งออกมานอกบนจาก
ไสยะไสยะโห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 
เด็ก เนี่ย อุ้มลูกน้อยก็ยังก้มลงไปเก็บ
เอาทุกคอยลงแล้วมาเนี่ยหมดเสียงแล้วพ่อ ไสยะไสยะโหโหโห ไสยะไสยะโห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  ไสยะไสยะโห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 
เงินเป็นใบเลยคุณน่ะ เอามีมิดตัวอยากไปหัวโมงปะ
อ้าวสาธุดังสาธุดังดังเอาไว้ได้สาธ
จู จูไปหัวโมงปะไก่แจ้แม่ยังมา
ุ สา ธุ
ไฟไก่แจ
สาธุเอาลันไปเลยลันไปเลย ต้องร้องละครั้งไปเลย ไสยะไสยะโหโหโห
มองทุกคนบักโน่เต้นโคตรเท่
จับดีๆเด้อ
บักโน่บักโน่ ไปไปสิไปยืน
ไส ไสยะโหโหโห
ไปไปไปอย่างไปปุ๊บปะ บ่ไป
ไสยะไสยะโหโห
ไปพูนเนาะ มันสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปใส่ ลงปะ
ไสยะไสยะโหโหโห
ไปไปไปถูไปเบิ่งเขาจับปะ
ไส
จะได้มุ้ยไปมุ้ยไปเบิ่งปะ
โห
กูย่านอีตาพี่บ้านะจะหนักตายกินเนี่ย
โหดังดังดัง ไสยะไสโหโหโห
ไอเรา
โอ้ยเฮงอายกล้อง
มาตั้งไอมาตั้งไอ
เออพ่อจะเข้ามาเด้อ
ชูอยู่ดีๆก่อน
ป้าโถได้ยินมันบ่ดักมันบ่ดักดัง
เข้า ลงไปห้องอีก
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โห โอ้ ไสยะ
เราทำอะไรที่แดด
ไอ้ยะ ยะ
นี่อาจารย์บุญเกินค่ะเก็บขนมเซยเก็บเงินนะอีกนะ เขาบาท เขาไปเตรียมแคมเนี่ยมันมีต้นไม้มันบ่เห็นหรอวะ
บางคนก็ย่างไปลวดเลยนะ
เขาเขาวัดแล้วปะ
เออจูน่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เป้เด้ เป้เด้ โอ้
มานะแม่มันอยู่หันแหละผู้เดียวมันนะ
เอาเอาขบวนนักเรียนขบวนนักเรียน
เอาแหละลงปุ๊บป้ามันเป็นยังปูอย่าง
นักเรียนเอาไปก่อนเออบอกคิดว่าญาติโยมหลายมานี่เนาะ ไสยาไสยาโอ้
ด้วย โอ้
ไสยาไสยาโอ้ เอายางไว้ไว้เนี่ยยางไว้ไว้เนี่ย เออเออป้าคนหลายอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะป้าบุญ
ที่คนอย่างก็ต้องเปิดอยู่ตามเพจเลย
บุญหลายสายยาว เอาคณะนักเรียนเอานักเรียนเอายาง ยางไปไว้นักเรียน ใส่ ใส่ยาใส่ยาโฮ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 อ่ะพอดงามงามพอดงามงาม เออพอดไปเลยนักเรียนโอ้ย หัวแตก ตกใจ ใส่ยาใส่ยาโฮโฮ โอ้ย ขนมกระบังหัวโหลดหน่อยเด้อหัวโหลดแตกบ่มีคนหาที่ชอบด้วยนะ เอาเอาขบวนนักเรียนขบวนนักเรียนยางไว้ไว้ขบวนนักเรียนยางไปก่อน เออยางไปก่อนขบวนนักเรียน ใส่ยาใส่ยาโฮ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  ใส่ อยู่นะแม่นะแม่ ฟ้าหลายเนาะเป็นเป็นหางเลย ลูกหลายอะไรพี่เนาะ
ย่างไว้ๆเขา
เออลูกนกแค่นกมา
เพื่อฉันไป
ใส่ยาใส่ยาโฮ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 
สื่อเจ้าน่ะ
ใส่ยาใส่ยาโฮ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  อ่านักเรียนนักเรียนนักเรียนยางไว้ไว้เด้อนักเรียนเด้อ เออให้ท่านคนอันนั้นนี่คนเหยียดกันมา มันกี้กันเหรอฮัลโหลฮัลโหล เอานักเรียนเฮาเด้อน้องนักเรียนเอายางไว้ รถรถรถเนี่ยไปไว้ไว้นิดนึง
ไม่ได้ไม่ได้
คนลายคน
แม่นม่วนบาทนี่เอ้า โอ้
อะไรเนี่ย
หอบเดียวเด้อเอา
อาโลอาโลไซยาไซยาโฮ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  เฮวดังๆเฮวดังๆสั่งบารมีเอาอย่างนักเรียนยางวะเนี่ยเออเฮวดังจะหล่นตายเนาะป้าทุกคนธรรมดาบุญมาลักษา
ชัยยะชัยยะชัยยะเศรษฐี
อ้าวยางยางยางนักเรียนกับพ่อนไปเลยนักเรียนเฮากับพ่อนไปเลยเด้อ ทางรถเฮาพากันไว้แน่นิดนึงพอกับคนหลายแน่ป้าเต็มหอบไปเลยเนาะ
มันแอ
ไสยาไสยาโอ้โหโหโห
ไกลนะ
นักเรียนกับเฮวใส่ในนักเรียนเฮวดังๆเฮวดังๆ ไส ไสยาไสยาโอ้โหโหโห มาเบิดเสียงเลยทางหลังเนาะทางหลังเบิดเสียงแล้ว ไสยาไสยาโอ้โหโหโห เออตีข้องตีข้องไปเลยเด้อครูบาอาจารย์เฮา ลั่นข้องลั่นข้องลั่นละครั้งเออให้เทวบุตรเทวดาสาธุการเออในบุญมหากฐินที่เฮาชาวบ้านรักสามสิบห้าได้พากันร่วมไม้ร่วมมือพากันเฮ็ด ไสยาไสยาโอ้โหโหโห ไสยาไสยา ไสยาไสยาโอ้โหโหโห ไสยาไสยาโอ้โหโห
ชโยชโย โยโห เนี่ยยัง เศร้า อา โหโห
ไซยะไซยะโอ้ เออเอาเอายางเด้อยางเด้อไว้อีกรอบหนึ่ง เปิดไพ่เด้อนิมนต์เปิดไพ่ซับมันอยากขึ้นมื่อนี้เนาะคือคนสิโต๊ะเนี่ยเออบรรยากาศดี เจ๊ใจเพิ่นมาเตรียมเงินมาเป็นหมัดเป็นหมัดเพิ่นนะสิเตรียมมาต่อยอดเพิ่นนะป๊าดว่าธรรมดาสักดาถวายตู้เนาะมาใส่ตู้เจ๊ใหญ่เด้อฮะเออดังสมเจ๊ใหญ่เนาะมาสู่ประเทศลาว
โต มาทำไมที่นี่
ไปสู้เจ๊ใหญ่
ยาก
ไสยะไสยะโอ้ จัวไปเบิ่งน้ำเพิ่นแม่ต้นนั่น
ก็พอคือกัน
ไปเบิ่งต้นน้ำเพิ่นเด้อ ต้นตัวไหนอยู่บ่ได้แม่นบ่
งา
ไสยะไสยะ เจที่นักเรียนออกมาต่อยอดอีกคนแสนกีบมาดิเออผู้รู้บาทอันนี้คือมาเลยเด้อผู้รู้ มาซะก่อน เข้ามาเข้ามา ไม่ออกไม่น่าอีกนะเข้ามาเด้อ ใส่ คุณไทยไม่มา มีไม่ออกไม่น่า กันยับขึ้นมาเด้อหาบ่นางหาบ่นางป้าบ่นี่ล้นศาลาไม่ออกเอาหลายอีหลีเนาะล้นศาลาปีนี้คุณอาผู้ได้พระราชคันจ้องออกมาเปลืองเสียงเปลืองเสียงเออมอนเสียงลงนิดนึงมอนเสียงลงนิดนึงขึ้นมาละหากินต้นขาต้นใส่ไผใส่มันเด้อพากันหากินต้นหาขาต้นใส่ไผใส่มัน
ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะจ้าปะลุงสำหรับคลิปนี้ไผมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้น้องแพรนะเด้อเพื่อพลาดคลิปใหม่ที่เธอลงเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้าปะลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า